สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะจากโอลิโพสแคปิตอลนะคะ วันนี้จะพามาดูบ้านที่ลำลูกกาคลอง2นะคะ เป็นหมู่บ้านพฤกษา 67 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ ตามอ้อมมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาก็จะเจอลานจอดรถนะคะ สามารถจอดรถเก๋งได้1คันนะคะ ตอนนี้เรารีโนเวทไปแล้ว 90% นะคะ ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้หน้าบ้านจะเป็นปูกระเบื้องนะคะ เราบ้านหลังนี้เราจะออกแบบให้เป็นโทนสีขาว สีเทา เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านกันค่ะ ค่ะ หน้าบ้านจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านกันนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณชั้น1นะคะ พื้นจะตกแต่งด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ชั้นนี้จะมีความพิเศษตรงที่เราแถมแอร์ให้1ตัวนะคะ ภายในตัวบ้านเนี่ยเราจะทาเป็นสีขาว นะคะ ชั้นล่างจะแถมนะคะ มีแถมแอร์1ตัว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in ให้นะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ built-in นะคะ ค่ะ โซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ อารมณ์เหมือนเคาน์เตอร์บาร์ นะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้นะคะ ถัดไปจะเป็นห้องครัวนะคะ ค่ะ ห้องครัวเราก็จะตกแต่งนะคะ ด้วยสีสไตล์ loft นะคะ ห้องนี้เราจะมีนะคะ เตาแก๊สให้ มี hood ให้นะคะ เป็นแบบตัวดูดอากาศนะคะ มี sink นะคะ นำเสนอเลยค่ะ บ้านหลังนี้เราแถมนะคะ ปั้มน้ำให้ใหม่ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เปิดบิลมาใหม่ๆนะคะ จะแถมปั้มน้ำ แท้งน้ำนะคะ ตอนนี้ห้องน้ำชั้น1นะคะ เข้ามาเลยค่ะ ก็อันนี้เราจะปูผนังนะคะ จะเป็นผนังห้องน้ำนะคะ ปูด้วยกระเบื้องนะคะ กระเบื้องผนัง กระเบื้องพื้นนะคะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ อันนี้ก็จะสไตล์ขาวเทานะคะ ดูสะอาดสะอ้านเนาะ นะคะ แล้วก็ดูไม่มืดทึบ ไปเดี๋ยวเราไปชมชั้น2กันนะคะ ก็เริ่มต้นที่บันไดนะคะ เราจะใช้สีตัดกันนะคะ สีขาวสีดำนะคะ พอขึ้นมาเราก็จะเป็นช่องนะคะ เป็นช่องกระจกนะคะ สามารถมองออกด้านนอกได้ ตรงนี้ก็จะเพิ่มให้แสงสามารถผ่านเข้ามานะคะ ตัวบ้านก็จะได้ดู กว้างดูสว่างนะคะ ค่ะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ ชั้นบนนะคะ จะประกอบด้วย3ห้องนอน 1ห้องน้ำนะคะ เมื่อขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยโคมไฟนะคะ ตรงบันไดนะคะ เราจะตกแต่งด้วยโคมไฟระย้าทำให้บ้านดูมีราคานะคะ แล้วก็ดูแบบว่าเพิ่มแสงสว่างให้ตรงบันไดเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนเล็กกันนะคะ ด้านบนจะมี3ห้องนอน อันนี้เราไปดูห้องแรกกันเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ห้องนี้จะทาด้วยสีขาวก็คือสีขาวทั้งบ้านนะคะ ด้านหลังนะคะ จะไม่ติดกับใครเลยนะคะ จะเพิ่มความแบบว่าโปร่งนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ เป็นห้องนอนที่2นะคะสำหรับชั้น2นะคะ ห้องนี้นะคะเข้ามาได้เลย ก็นะคะห้องนี้ก็จะแถมแอร์ให้1ตัวนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะไม่ติดกับใครนะคะ เป็นหน้าต่าง ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ เป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ก็ตัวหลังบ้านไม่ติดกับใครทำให้มีลมเข้าระบายอากาศได้ในวันที่เราอยากจะทำความสะอาด ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่ติดถนนด้านหน้าของบ้านนะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะประกอบด้วยแอร์นะคะ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ด้านนี้ให้นะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้อยู่ทางด้านนี้นะคะ เสื้อผ้า built-in ของเราก็จะเป็นสีโอ๊กนะคะ ตกแต่งด้วยสีโอ๊กจะมี2ฝั่งนะคะ ค่ะ เปิดมาด้านในก็แบบว่ากว้างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีลิ้นชักนะคะ ซึ่งแบบว่าสามารถเก็บของอเนกประสงค์ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ อาจจะแบบว่ามีของกระจุกกระจิกนะคะ สามารถเก็บได้นะคะ ด้านบนนะคะ ก็มีด้านบน ค่ะ หมู่บ้านพฤกษา 67 หลังนี้นะคะ จะอยู่ย่านลำลูกกาคลอง 2 นะคะ ตรงนี้สามารถเดินทางได้ทั้งเส้นลำลูกกา แล้วก็เส้นธัญบุรี การเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ติดห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เซียร์รังสิต แล้วก็โรงพยาบาลบีแคร์รวมทั้งตลาดนะคะ ก็จะมีตลาดนานาเจริญนะคะ ราคาหลังนี้อยู่ที่ 1.79 ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดมี ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยนะคะ สามารถแตะลิงก์หรือโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ